นี่ก็พี่น้อง วิ่งจนเอ๊ครับผมนะครับ กันไว้เป็นหัวกว้างตรงนั้นเดี๋ยวเลยว่า อยู่ไม่อยู่นะครับผมนะครับ ลุนพี่น้องลุนปันเปลือ อ่า นั่นเลยปลา ลุกลุกเลย โอ้โห เนื้อโอนกับพี่น้อง ไอ้ยา สวัสดีครับผมวันนี้ครับจงวิธีคนหากินแบบบ้านๆกับวันนี้มาตรงหน้าครับผมนะครับนี่บรรยากาศ นะครับวันนี้ก็จะมา ล้อมปลาครับผมจับปลานะครับนี่ ตำเล่ปลาปักตบต่างเป้เลยครับผมนะครับ วันนี้ก็มากัน สามสี่คนครับผมกับทีมงานนะครับ สระนี้ยาวประมาณ สามสิบเมตรครับผมนะครับ สามสิบเมตรได้นะครับแต่ไม่รู้ปลานัดไหนนะครับแลนี่เป็นเป็นปลาปักตบไปเลยครับผมนะครับ ปลาไหลผมว่าน่าน่าจะมีเหมือนกันนะครับปลาไหลนะครับตอนนี้ปลาก็เดิน ห้าจุดครับผมไหวลงตรงไหนดีนะครับ กันแล้วก็ยิกครับผม นะครับ เดี๋ยวเราก็ ติดตามครับผมนะครับติดตามกันทุกคนนะครับทีมงานวิถีอีสานกันครับผมนะครับ ก็วันนี้ เราก็มาหาปลากันครับผมนะครับคิดถึงทุกทุกคนนะครับ นะครับทีมงานวิถีอีสานนะครับนี่วันนี้ก็ แลพี่น้องเออ เดี๋ยวเรามาติดตามกับผมนะครับตำ เตะกันไปก่อนแล้วก็หยิกปลาครับผมนะครับ ติดตามกับผม ตอนนี้ก็บรรเลงกับผมนะครับกันกับผมกันกันก้อนกับผมกันโดยเอ๊นะครับเพื่อที่จะ แม่ปลาป้านไปทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ บรรเลงตรงนี้ครับผมนะครับ ติดตามกับผมพี่น้องนะครับมาห้าปลาด้วยกันกับผมทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเออที่เลือกก็คือหยิกกับหยิกปลากับผมนะครับ ตอนนี้ก็ ลักอ้วลักตายปลอมแล้วครับผมที่เลือกก็แวกนะครับ แวกกลางลิงกับผมเรือนะครับอ่าอ่าปลาเรือแล้วก็เดี๋ยวก็ตอดแอ้ครับผมนะครับตอนแรกต้องเรือกลางลิงก่อนครับ มาครับมาครับช่วยกันเรือครับพี่น้องนะครับ ช่วยกันเรือนะครับแล้วก็เดี๋ยว ก็ได้ ตอดเองครับผมนะครับเรือกลางๆไอ้โล่งก่อนครับผมนะครับ ตอนเดี๋ยวก็ได้ตอดเองครับ ติดตามครับผมนะครับไว้ได้มากน้อยเพียงใดครับยาวประมาณ โอ้สามสิบเมตรให้พี่น้องเออนะครับ ติดตามครับผมนะครับมา เป็นการหาปลาแบบบ้านๆกับพี่น้องนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็เรือกันเสร็จเรียบร้อยครับผมนะครับ ที่เหลือก็รอแต่ว่า ตอดครับผมตอดเอนะครับ เนี่ย รอปลาขึ้นครับผมนะครับแล้วก็เรือ ตามกลางๆครับผม เรือตามรูตามไรนะครับ นี่เสียนปลาครับผม ม่านอยู่แล้วเรื่องวะนะครับ เสียนปลา ติดตามกับผมนะครับมาปลาด้วยกันครับผมนะครับทุกคน มาปลาห้าปลา ทำกับข้าวด้วยกันครับพี่น้องทุกคนนะครับคนใต้ครับผมตกตกตกปลาครับนะครับ ว้าม มาพี่น้องครับ มากินกัน นะครับช่วงแรงครับผมช่วงนี้ก็โควิดเผาซ่องครับผมนะครับ ต้องหากินแบบบานๆแบบนี้ครับผมถึงจะอยู่รอดพี่น้อง แต่มากินเป็นนี้ไม่อดตายครับผมนะครับตามใจอะไรมานะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับการหากินต้องหากินแบบสุจริตนะครับอย่าเดี๋ยวจอดนะครับ ไม่เอากับแบบนั้น
ปูครับ
ฮ่า ได้แล้วปูเลย โอเคครับผมติดตามครับผมนะครับไล่กันไปเรื่อยๆครับพี่น้องมันๆครับผมทุกคน นะครับมาสนุกกันกับจองวิธีคนน่ากินแบบบ้านๆครับพี่น้องนะครับ เล่พี่น้องเห็นว่ามีช็อตเด็ดนะครับไม่รู้ว่าปลาเร่ครับผมเดี๋ยวเวียงได้ เห็นว่าดึงแง่ตืดๆๆนะครับเดี๋ยวเล่ว่าเป็นปลาเร่นะครับ มีไหมอยู่ไหม
อยู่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 
อยู่อยู่ครับผมปลาเร่วะ ลุ้นพี่น้องลุ้น
อ๋อนี่ได้เดี๋ยวได้เลย
เจอตัวแล้วครับพี่น้อง มาเลยปลาเลยปลาโจรพี่น้อง นั่น โอ้
ต้องปีอะไร
สวยครับผม ใส่สวยเลย มันกับมัน อันนี้เป็น เมื่อกี้ได้ไปอีก ได้ไปอีกสองสองสามตัวเลยรู้สึกว่า นะครับตัว เราตอดเอ็น นี่นะครับ
คิดว่าขึ้น
ตอนนี้ก็สองสามตัวแล้วนี่ได้มาอีกเต็มครับผมนะครับได้เรื่อยๆครับผม เป็นเป็นสี่เต็มครับผม นะครับปลาปลาโจรปีนครับผมนะครับ ม่านครับผมพี่น้อง ตอนนี้ครับพี่น้องที่ได้นี่ครับ ปุ๊บ ไม่ทราบว่าอะไรเห็นไหมนะครับอืม นะครับ ปลาโจร อืม ใจ โจรหน้าจะเป็นไซนี่ปีนพี่น้อง ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าใดครับผมนะครับเพราะว่าแถวนี้เห็นว่ามี คนจอดกันนะครับจอดปลานะครับน่ากินแบบนั้นไม่ไม่ป้านครับผม นะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราก็ ใหญ่ตีกันต่อครับผมนะครับตรงนี้ เลยแต่มันตัวไม่ค่อยเยอะครับผมเดี๋ยวเรา ไปตีไม้ไม้กันกับไปเล่ว่า อี ม่านทักเปียงได้นะครับไม้ไม้นี้นะครับเดี๋ยวติดตามครับผม ในที่สุดเราก็มาถึงไม้ไม้ครับผมนะครับอืมเป็นปลาปักตบลวนครับผมนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องกันกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปมาแลกกันว่า อีมีตัวเต้าๆบ้างไหมครับผมนะครับ นะครับเอ็นนองบ้าว่า วิ่งเล็กเดียวตัวเต่าแก้นนะครับไม่รู้ปลาโจรหรือว่าอะไรนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมนะครับ ตอนนี้ก็กันแน่ก่อนกับพี่น้องนะครับเดี๋ยวติดตามชมครับพี่น้อง ดักเสร็จแล้วครับผมตั้ง กวางนู้ครับผมแล้วก็กวางนี้ครับดักเสร็จแล้วทั้งสองด้านตอนนี้ก็เรือครับผมนะครับ ซึ่งเห็นว่า มีเยอะครับผมตรงนี้นะครับปลิงครับ น้องเจ้งว่าเห็นเจอหลายตัวเลยครับผมนะครับ แต่ตอนนี้เราก็เรือกันก่อนครับผมนะครับ มาพี่น้องมาห้าปลาด้วยกันครับผมนะครับ นุกนุกกันช่วงโควิดครับผมนะครับอย่าคิดมาก มา ลุ้นไปพร้อมๆกันพี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้อง หลอกกล้องครับผมตอนนี้อยู่ เหมือนเทศบาลเลยพี่น้อง ปักตบปีน กินได้ไหม
กินนายกับ ยากินนะ
<laughs> ยากกินได้
มัน โควิดไม่กลัวกับกลัวแต่จีหนูเลยนี่
<laughs> เก่งเลย โอเคครับเดี๋ยวเราก็ ลุยกันโต๊ะครับผมลุนปลอมๆกันเลือกอีกไม่มาเต่าได้เลยครับ เดี๋ยวเลยว่า มันมีกลุ่มขาไหมครับกับแต่ว่า เราได้กันยาว ประมาณสักยี่สิบเมตรได้ครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมปลอมๆกันครับผมนะครับ นี่ก็พี่น้อง วิ่งจนเอ๊ครับผมนะครับ กันไว้เป็นหัวกว้างตรงนั้นเดี๋ยวเลยว่าอยู่ไม่อยู่นะครับผมนะครับ ลุนพี่น้องลุนปันเปลือ อ่า
นี่ปลา
นั่นเลยปลาพี่น้อง นู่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 ปลาเร่นั่นปลาเด นี่เลยปลาอืม อืม พี่น้องสวยใจสวยเลย นะครับ
ใช่อยู่นะ
เนี่ย มาแล้วครับผมหนึ่งเต็มนะครับ โจรตองเก้าพี่น้อง ลุนพี่น้องเออม่านม่านม่าน ตอนนี้ก็ เหนื่อยกันเรียบร้อยเหนื่อยแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็เหนื่อยแล้ว ลุยกันต่อพี่น้องนะครับ
ถ้าบัดโดนหมอ
เสร็จแล้วผมตอนนี้เร็วเสร็จแล้ว นะครับ ที่เลือกก็ตอดแอเรียนโอม มากับพี่น้อง หลุนปลอมๆกันพี่น้องเอ้ย นี่ ปลานเป้พี่น้อง ตัวเต้าจังหวะตรงนี้ครับผม เอากับพี่น้องเอาครับ นี่ สิ่งวันนี้ตัวเต้าๆตรงนี้ครับผม ความ เจ๋ครับผมปลาโจรต้องเจ๋ เอา ปลาโหจัดปลาโห
เอานะเอานะตัวนั้นที่ได้อยู่เลย โอ้โหการจริง
เอาจัด ความ สวยพี่น้องสวย ทีนี้ที่เลือกก็อมครับผม
เอ๊ะมันเหลียวตีนี้นะแต่ยังจัดได้ไม่ดี
ติดแอร์อยู่หลายตัวเลยพี่น้อง
โหลว่าเต็มอยู่เนี่ย อย่าดูลูกกันนี่ตี
อยู่ไหม
มันไม่เข้า
ไม่ปนเลยเด้อ
มาอยู่ไหนอยู่อยู่ไหน
เอาละพี่น้องเอาแล้ว ดูนะครับ ตูม ลุกลุกเรน โอ้โห
โน้นโน้น
เหนือโอนกับพี่น้อง ไอ้ยา สวยแล้ว อืมเลยพี่น้อง
บ้าเราลอยมันดิลูก
ใส่สวยเลยพี่น้องเต่าเก้นนะ
โอ้อยู่ข้างโหลนี่
เหี้ย
ลำบมเลยนู้น
อืมพี่น้อง
ร้อนอยู่ดู
ตัวเต่าเก้นนั่นอืม ลูกเนื้อโอนกับผมยา เรื่องอารามเลยพี่น้อง โอ้สุดยอดครับ ม่าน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 
แน่ลงไป
วิ่งกันเป็นแต้วพี่น้องนะครับ ต้องแก้วิ่งขึ้นครับผม
โยนไปตามตัว
ปลิงเยอะครับผม ใหญ่
จับปลาหน่อย
ได้อีกตัวครับผมปลาดุก
จับปลาด้วย
อืมอืมจอน
ไหนจับปลาหน่อยนี่
จะปลาหนองแอ้ครับ
กว้างบนนี้กว้างบนนี้ตาย
สุดยอดครับผมปลาเยอะครับผมดุกเนื้ออ้นตัวเต้าๆด้วยๆครับผม เรื่องจอยแต่ว่านั่นในปลิงก็มาครับผมแต่ว่าลงแล้วก็ต้องเก็บเก็บขึ้นกับ ไม่งั้นนี่ น้องผมโดนตรงกล้ามตัวแล้วพี่น้องนะครับ ตรงกล้ามตัวแล้วตัวก็แบบ
ตีกับตี
ปลิงเป็น โอเคลุ้นกันต่อพี่น้องนะครับ
กินนู้นใช่ไหม
ครับ เลยครับผมตอนนี้ก็ มาแกะ แกะหมดเลยครับผมนะครับ ปลาส่วนมากที่ว่า ได้คือมีปลาดุกนะครับแล้วก็ปลาโจร ปลาหม้อปลาสลิดนะครับส่วนมากจะได้ นะครับ แต่โคลนมากเกินพี่น้องเอ้ย ฟังคิดว่า ฟังคิดว่านั่นเลยนี่โคลน โคลนไม่รู้ว่า ปลา มาแต่ว่ากว้างครับผม กว้างโคลนลึกเอายากพี่น้อง เนี่ยตอดเสร็จก็ต้องลงงมครับผมงมงมงม ก็ได้ไล่ตัวอยู่พี่น้องดุก ดุกเหนืออ้นปลาโจรจนมา ถือว่าโอเคอยู่ครับผมแล้ว
วันไม่ไหม
เป็น
ก็เยอะมา
อีกอย่างกับพี่น้องปลิงมาครับ คิดว่าลงงมได้ไม่ใช่นั่นนี่กบคิดว่าเลือดปานกัน เลือด นั่นก็เลยเลือดซาดเลยเลยนู้ตายน้องอย่าเลยนู้เลือดเลย โต
โอ้มันครบ เอา
อืม กบแบบว่าไม่รู้ตัวเลยพี่น้องเล่น
ดูได้เลยว่าลูกนั่นเลยอะไรตัวนี้นะ
เลือดเลยซึบเลยพี่น้อง กบแบบไม่รู้ตัวเลยปลิงเยอะครับทีนี้ปลาก็เยอะปลิงก็เยอะครับพี่น้อง เดี๋ยวใต้บันปลือผมไม่ได้ อะไรจดเด็ดกันไล่ไล่นั่นครับผมพอปลิงเยอะครับ นะครับ เดี๋ยวแต่ในกล้องในซอยตอนนี้ก็ได้ ถือว่าเก็นได้เลยได้เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวกัน ห้าปลาก็ดำเนินต่อไปไว้ จบตีกี่โมงครับผมนะครับปลาตอนนี้ก็คือคว้าวปลาดุกครับผมดุกเหนือวนมานะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันต่อไปครับผมนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็ตีสี่นะครับได้เวลาลบบ้านครับผมเดี๋ยวมาเลยว่าได้ ต่อได้นะครับในไส้ครับผม มีกบมีอะไรกันไล่ตัวปลาชอนกัน ตอนนี้ก็เตรียมการเก็บครับผม
ว้าว ตื่นได้นะ
รู้สึกว่าเที่ยงตอนมาเที่ยงข้ากลับเราวันนี้เป๊บดู
น่องน่องยาวครับผมนะครับ เกือบสามสิบเมตร เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมาเล่นกันว่าได้สักเท่าใดนะครับมีปูมีอะไรกันครับผมนะครับ
กลับมา
มาเล่กันผมอันนี้ปูเตได้ครับผมเล่แต่นู้ ต้มเล่นู้อืม นัดเนียนครับผมนะครับ เอาไป ตำเรือ
แต่ลูกก็อย่าบอกว่าเราก็อย่าอะไรก็
เอาหมอหมอปูครับผมเอาเกี้ยวมันปูครับ
เออบ้านมันจะเป็นปู
อืม นัดเนียนครับผมปูปูหน้านะครับ แล้วก็มาเล่เดียวปลานะครับผม
แต่ก็จากกันเหรอ
นะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปเล่นที่บ้านว่าครับเดี๋ยวไปเตะใส่โก้ไม่เล่ครับผมอันนี้อยู่ริมน่องเตะลำบากครับผมนะครับ นี่ดุกเหนืออ้นเป็นครับผมเลย อืม เดี๋ยวค่อยไปเล่นที่บ้านว่าพี่น้องนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ เกลี่ยกล้องครับผม <laughs> เกลี่ยกล้อง <laughs> ลบกล้องเลยเกลี่ยกล้องนะครับเตรียมพร้อมจะกลับบ้านแล้วตอนนี้เดี๋ยวค่อยไปเล่นปลาที่บ้านครับผมนะครับ สำหรับตันได้ที่จบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆครับฝากกดติดตามครับผมช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับ แล้วก็ฝากเพจกันครับผมนะครับช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆ สำหรับคลิปนี้เราก็ฝากกันไว้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวปลาจะให้ไปเลยที่บ้านตีลังนะครับตอนนี้แต่ละคนนี่ เหนื่อยกันพอสมควรครับผม วันหนึ่งแล้วครับผมนะครับ ตั้งล็อก กู้ตั้งล็อก ปลาจับปลานะครับเหนื่อยแต่ละคนเพราะว่าเพิ่งเสร็จจากยางตัดยางก็คือว่ามาเลยครับผมนะครับ นี่คือเป็นชีวิตของคนใต้นะครับ โอเคครับเดี๋ยว เราคอยมาแล่ปลานะครับเดี๋ยว โอเคครับผมได้รับคลิปนี้ก็ก็ฝากกันไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
แต่มันตัวนี้ฮะลูกปลามันลงไปใช่หรือ
นี่ครับผมที่ได้ทั้งหมดนะครับที่ไปหามาเนี่ย นี่ ปลาดุกปลาโจรเต็มเม็ดครับผมนะครับแม่ปลานะครับ